ดูเหมือนจะเป็น มี200 บาทแนะนำอาหารที่อร่อยที่สุดให้หน่อยครับ
ค่ะ วันนี้อยากทานอะไรดีคะ
อะไรก็ได้ครับ200 บาทจะได้กินอะไรนะครับ โอ้มาม่า ชอบมาม่าครับ โอ้ มาเร็วครับเมนูนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้เป็นแกงป่าไก่นะคะข้าวผัดเขียวหวานไก่ค่ะ มาม่าผัดขี้เมาทะเลค่ะค่ะแถมโค้กหนึ่งขวด
อ๋อ ชิโนะครับ
จริงค่ะแถม
ขอบคุณครับ จะกินเร็วนะครับชิมอันนี้ก่อน อร่อยจังเลย ชอบมากต่อไปอันนี้ดูเหมือนจะเป็น อร่อย อร่อยต่อไปอันนี้ อาหารไทยสุดยอดครับ คำสุดท้าย อร่อยจังเลยกินหมดแล้วบอกเลยว่าเด่นมากครับ วันนี้อร่อย ขอบคุณครับไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ